ทั้งสองคนน่ารักมาก สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมังงะเรื่องคุณคาเซกับดอกบานเช้านะครับ เป็นแนวโรแมนติกยูริดราม่านะครับ เป็นผลงานของอาจารย์ทาคาชิมะฮิโรมินะครับ ซึ่งมีผลงานอย่างฮาเรทาระอาชิตะโฮคาโกะโอวาไลบุบอนโซ และก็เรื่องมิมาเลไนนะครับ ลงนิตยสารวิงนะครับจำนวนเล่มเนี่ยเล่มเดียวจบนะ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเรื่องนี้เป็นซีรีส์นะครับ มาที่ส่วนเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะ คุณคาเซที่เรียนอยู่ห้องข้างๆ เป็นสาวสวยชมรมกีฬายาบดาเด็กสาวขี้อาย เป็นตัวแทนนักเรียนฝ่ายเพาะปลูก เธอดูแลรดน้ำดอกบานเช้าทุกวัน วันหนึ่ง ยาบดาถูกคุณคาเซทักหน้าต้นดอกบานเช้าที่เธอปลูก เรื่องราวความรักที่มีดอกบานเช้าเป็นจุดเริ่มต้น ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังอ่านจบนะครับ ผมรู้สึกว่าอ่านเพลินมากเลยนะ ถึงผมจะไม่ได้อินมากนะ แต่อ่านแล้วผมอมยิ้มไปกับความน่ารักของยามาดะมาก แต่ละตอนน่ะจะไม่เชื่อมกันนะ แต่จะนำเสนอเหมือนกัน เรื่องราวของคุณคาเซกับยามาดะที่พัฒนาจากที่ไม่รู้จักกันเลย พอรู้จักกันเริ่มเห็นความสัมพันธ์ทั้งสองมากขึ้น โดยเฉพาะความคิดของยามาดะที่จะสับสนกับตัวเองว่า ใจนึงอ่ะ ฉันชอบคุณคาเซมาก ทั้งเก่งด้านกีฬา เท่เหมือนผู้ชาย แถมยังใจดีอีก อีกใจนึงก็คิดว่าเออเธอเป็นผู้หญิงนะ นี่ฉันคิดอะไรอยู่ ยามาดะคิดว่าถ้าเธอสารภาพรักกับคุณคาเซเนี่ยจะโดนปฏิเสธแน่นอน ผมชอบส่วนนี้นะ มีเหตุผลที่ชวนน่าติดตามดี ทั้งสองอ่ะใครจะเป็นฝ่ายสารภาพรักก่อน เรื่องเดินเรียบๆแต่อ่านแล้วไม่น่าเบื่อนะ ฉากหวานๆเนี่ยมีน้อยเพราะกักเยอะ มีแต่ทำหน้าตาเขินๆเป็นหลักนะ ผมมองว่าดีสำหรับเรื่องนี้คือไม่เอะอะจูบลูบคลำอย่างเดียวอ่ะ ผมชอบแนวยูริที่เน้นความรู้สึกมากกว่าทำให้เรื่องนี้ปิดจบได้สวยประทับใจมาก ถึงผมจะไม่ได้อินกับคู่นี้มากนะ เพราะส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาคือเรื่องนี้ไม่ได้เล่าเชื่อมกันทุกตอน อ่านตอนไหนในเล่มก่อนก็ได้ เราจะเข้าใจ 2 ตัวละครในเรื่องทันที ยกเว้นตอนจบนะ ที่เป็นตอนสรุปเรื่องราวทำให้ผมไม่อินมาก แต่จะไปทางอมยิ้มกับความน่ารักของ2ตัวละครมากกว่า เป็นแนวยูริที่อ่านเพลินดีนะ กระชับเข้าใจง่าย ไม่ยาว แถมเล่มเดียวจบอีก ที่จริงเรื่องนี้เป็นซีรีส์นะ ผมไม่แน่ใจว่าเล่มต่อไปเนี่ยจะเล่ายังไงต่อ ถ้าเล่มเดียวจบเนี่ยผมโอเคมาก ด้วยที่เนื้อเรื่องปูมาเรียบๆอ่านจบไม่ค้างคาอะไรครับ ที่ส่งตัวละครนะครับออกแบบมาน่ารักดีนะยามาดะเด็กสาวขี้อายที่สับสนกับความรู้สึกของตัวเอง ดูใสซื่อโก๊ะดีนะ คุณคาเซเนี่ยทั้งหล่อเท่เหมือนผู้ชาย แต่ก็เหมือนผู้หญิงไปในตัว ใครอ่านเรื่องนี้อาจจะชอบตัวละครนี้แน่นอนสำหรับผมเนี่ยเธอดูเป็นสาวเก่งกีฬาคล้ายๆอูรุกะเลยครับที่ส่งงานภาพนะครับออกแนวฟุ้ง ฟุ้งๆหน่อยนะ ผมโอเคนะ เพราะลายเส้นน่ารัก ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้วาดลายสะดวกหรือเปล่า เพราะแต่ละตอนตัวละครหลักหน้าตาเปลี่ยนแทบทุกตอนเลยอะแน่นอนว่าไม่เหมือนภาพหน้าปกมังงะที่หน้าตาจะเหมือนบาร์บี้จานแต่งหน้ายามาดะเข้มไปหน่อย ในเล่มอะเธอไม่ได้แต่งจัดขนาดนี้นะโดยรวมอะงานภาพน่ารักสไตล์ยูริถึงบางฉากจะวาด reaction ตัวละครเวอร์ไปหน่อยเหมือนงานเผาเลยอะมาในส่วนข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับข้อดีข้อแรกนั่นก็คืออ่านเพลินๆอมยิ้มไปกับความน่ารักของตัวละครข้อที่2เนื้อเรื่องกระชับไม่ยาวจบได้ประทับใจครับข้อที่3คุณคาเซกับยามาดะน่ารักดีครับข้อที่4งานภาพน่ารักสดใสตามสไตล์แนวยูริครับข้อเสียมีข้อเดียวนะครับนั่นก็คือไม่อินกับเรื่องราวเท่าไหร่เพราะแต่ละตอนอ่ะไม่ได้เชื่อมกันเล่าเหมือนเป็น scene moment มากกว่าครับมาในส่วนตัวเล่มโดยรวมกันเลยดีกว่านะครับตัวเล่มโดยรวมเนี่ยทำโดยเซนซูคอมิกนะครับนี่นะปกนะคุณคาเซกับดอกบานเช้านะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะผมชอบปกหลังมากกว่านะครับมีสีสันน่ารักดีนะปกหน้าผมจะมีความรู้สึกว่าเหมือนบาร์บี้ไปหน่อย <laughs> แค่นั้นเองนะนี่ก็จะเป็น commentator จากคนเขียนนะครับยินดีที่ได้รู้จักค่ะดีใจจังที่ซีรีส์คุณคาเซได้ออกรวมเล่มแล้วความรักของเด็กผู้หญิงเนี่ยเจิดจ้าดีนะคะปกในเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับแต่ตรงคำชื่อเรื่องภาษาอังกฤษตรงปกดูเหมือนจะหายไปนะเพราะว่าปกหลังเนี่ยมีชื่อครบเลยนะครับชื่อภาษาอังกฤษด้านข้างก็จะประมาณนี้นะดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นี่ในส่วนหน้าปกนะครับก็จะประมาณนี้นะปีกก็จะดูกว้างหน่อยนะครับดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่ก็จะมีภาพสีหนึ่งหน้านะครับคุณคาเซกับดอกบานเช้านะครับนี่เป็นรูป2ตัวละครถ่ายรูปด้วยกันนะเหมือนถ่ายสติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะมี5ตอนนะครับนี่ น่ารักมากเลยยามาดะซังคือเรื่องจะเปิดมาง่ายๆเลยนะครับยามาดะมาเจอคุณคาเซนะครับที่รดน้ำต้นไม้ดอกบานเช้าอยู่นะจุดเริ่มต้นก็จะประมาณนี้เลยเข้าใจง่ายนะครับแต่ reaction ดูแบบเล่นใหญ่ไปหน่อยพยายามจะเผามากเลยอ่ะผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะลายเส้นก็สวยนะครับตามสไตล์แนวยูริเลยนะจะมีความฟุ้งๆหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ฟุ้งเกินอ่ะถ้ามันฟุ้งเกินจนเพ้อเนี่ยผมก็รู้สึกอาจจะขัดใจอยู่บ้างนะอยู่ในระดับที่พอดีนะเนี่ยโอ้น่ารักดีนะ ในส่วนการพิมพ์เนี่ยเป็นกระดาษถนอมสายตานะครับพิมพ์ได้ค่อนข้างดีเลยนะ ในส่วนการแปลนะครับแปลได้ค่อนข้างดีเลยนะอ่านได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้หลุด spoil เล็กน้อยนะ ในช่วงท้ายนะครับก็จะมีคุยท้ายเล่มกับคนวาดนะครับ เป็นการคุยระหว่างคนวาดกับบกนะครับ กับการวาดเรื่องซีรีส์คุณคาเซนะ แล้วก็จะมีบอกว่าซีรีส์คุณคาเซยังมีต่อใน Anthology ยูริบริสุทธิ์อีกนะ รวมนักเขียนอ่ะ ผมไม่เคยอ่านนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะมีบอกข้อมูลรายละเอียด ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องคุณคาเซกับดอกบานเช้านะครับสรุปนะครับ ถ้าอยากอ่านเรื่องราวความรักยูริใสๆแบบสั้นๆ ไม่ยาวเล่มเดียวจบ ผมแนะนำเรื่องนี้เลยครับ ขอให้คุณคาเซชอบเราด้วยเถิด เรื่องนี้นะครับ ผมให้แทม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 8 เต็ม 10นะครับ เรื่องนี้ถือว่าดีตามมาตรฐานนะ ไม่ได้รู้สึกแบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวมังงะในวันนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ ช่วงนี้มีนิยายเรื่องสั้นลงให้อ่านนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？